สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอดูดังต๊อกแต๊ก A4 ทำนายดวงรักเวียร์เบลล่าก่อนเลิกไว้ฟังแล้วขนลุกเมื่อไม่นานมานี้รายการตกมันบันเทิงได้ออกมาเผยแพร่คำทำนายหมอดูคนดังหมอต๊อกแต๊ก A4 ที่เคยทำนายดวงของเวียร์และเบลล่าเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านรายการบันเทิงดังเพื่อเตรียมทำสกู๊ปส่งท้ายปีชนิดฟังแล้วต้องแอบขนลุกว่าต้องแอบกระซิบเบลล่านิดนึงว่าวันหนึ่งถ้าต้องตัดสินใจแต่งงานควรแต่งเลยเพราะถ้าไม่แต่งพอคบไปนานๆแล้วไม่แต่งสักทีมันจะมีโอกาสสูงมากที่จะร้างรากันได้แต่ถ้าแต่งก็จะดีไปแก้เคล็ดเสริมดวงทั้งนี้ตลอดทั้งวันที่ผ่านมากระแสข่าวการเลิกกันของคู่รักข้ามช่องคู่นี้กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองและให้ความสนใจหลังบอยวันบันเทิงพิธีกรชื่อดังเผยในรายการเรื่องนี้ต้องถึงบอยว่าเวียและเบลล่าได้เลิกรากันแล้วโดยเวียและเบลล่ามีการเปิดใจจับเข่าคุยกันว่าชีวิตรักจะเอาอย่างไรกันต่อไปซึ่งสรุปได้ว่าตกลงถอยห่างมาอยู่ในฐานะพี่น้องเป็นการตกลงจบกันด้วยดีแต่ยังมีการพูดคุยและให้คำปรึกษากันอยู่คาดว่าที่ทั้งคู่ลดสถานะกันมาหลังจากที่เวียกลับมาจากการไปถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Thirteen Life ภารกิจกู้ชีวิตหมูป่าที่ใช้เวลาในการไปถ่ายทำนานกว่า สี่ เดือนเพราะวันที่เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศเบลล่าได้เดินทางไปส่งและให้กำลังใจที่สนามบินซึ่งรูปนั้นถือเป็นรูปคู่ล่าสุดที่ทั้งคู่โพสต์ด้วยกันคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา สามสิบสี่ สัปดาห์ที่ไม่มีรูปคู่เลยหลายคนอาจจะพุ่งเป้าไปเรื่องของมือที่สามซึ่งวงในได้เผยว่าไม่มีเรื่องนี้ส่วนจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นคงต้องรอทั้งคู่ออกมาพูดอีกทีครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ